ความสุขมันอยู่กับเราทุกขณะ ถ้าหากว่าเราวางใจเป็น ข้อคิดข้อธรรมะจากหนังสือปลงไม่เป็น เย็นไม่ได้ เรื่อง วางมือเมื่อถึงเวลา คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ เคยเป็นอธิบดี ผู้จัดการใหญ่ เป็นนายทหาร เป็นตำรวจยศสูง ผู้บัญชาการ พอถึงเวลาต้องก้าวลงจากตำแหน่ง ก็มักจะเป็นทุกข์หงอยเหงา เคยสั่งการได้ มีคนห้อมล้อม โค้งหน้าโค้งหลัง สั่งเป็นสั่งตายได้ ให้คุณให้โทษคนได้ มันก็หายไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอน เป็นอนิจจัง แล้วจะไปจริงจังหรือยึดอดีตอะไรทำไม คนที่ยึดติดกับอัตตามาก ทำให้ทุกข์มาก ทรัพย์สมบัติ ญาติพี่น้อง ตำแหน่ง ลูกน้อง คนรัก อะไรก็ยึดเป็นของเราไปหมด ศักดิ์ศรี หน้าตา ใครหยามไม่ได้จริงๆ แล้วมันไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง ยืมเข้ามาทั้งนั้น วันหนึ่งก็ต้องคืน รักโลภ โกรธหลงมาก ก็ทุกข์มาก เห็นบางคนจวนจะเข้าโลงอยู่แล้ว ยังแอบไปมีกิ๊ก ไปแอบชอบสาวๆ ยังติดยศถาบรรดาศักดิ์ เที่ยวบงการใช้อำนาจ เงินเพื่อจะได้ตำแหน่งใหญ่โต ใช้เงินเพื่อลบล้างความผิด ไม่มีอะไรที่เราจะบังคับได้หรอก ห้ามแก่ไม่ได้ ห้ามเจ็บก็ไม่ได้ ห้ามตายก็ไม่ได้ ถ้าเรามีปัญญาก็จะรู้ว่าทุกสิ่งเป็นไตรลักษณ์ เราเห็นแจ้งด้วยปัญญา ก็จะคลายเครียด คลายทุกข์ แต่อย่าไปปลงหดหู่ เศร้าหมองนะ เราควรเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เรายังมีกำลัง มีแรง มีสมอง เราก็ยังทำประโยชน์ให้โลกนี้ได้ เพียงแต่เราต้องคอยควบคุมจิตใจให้เบิกบาน อย่าไปเศร้าหมองคิดถึงเรื่องตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราควรละเลิก รัก โกรธ หลง วางมือวางใจซะ งานการอะไร เราก็ให้คนอื่นทำแทน ลงจากตำแหน่งแล้ว ก็ไปเป็นที่ปรึกษา แต่อย่าไปบงการบังคับทำตัวใหญ่โต แนะนำเขาได้แต่อย่าไปบงการ เขาไม่ให้ความสำคัญก็อย่าไปฟูมฟาย งอนอะไรไม่ได้ประโยชน์ หดหู่เปล่าๆ เริ่มว่างงานแล้วก็เป็นโอกาสที่ดี ที่จะทำอะไรที่รักที่ชอบได้อย่างจริงจัง ไม่มีภาระต้องกังวล จำไว้ว่าเราเป็นแค่ที่ปรึกษาไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา ทั้งที่บ้าน ที่ทำงาน และเพื่อนฝูง ยิ่งวาง ยิ่งเบา ยิ่งสงบ โอ้อวดอดีตยิ่งใหญ่ คนฟังจะเบื่อ ดูแลสุขภาพตามกำลัง ระวังเรื่องอาหารการกิน หาอะไรทำเพลินๆลับสมองแก้เบื่อ ช่วยเหลือสังคมหมั่นเจริญสติ คุ้มแล้วสำหรับชีวิตนี้ ข้อคิดข้อธรรมะเรื่องวางมือเมื่อถึงเวลา ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปันธรรมะครั้งต่อไป อโรคยา สุขกายใจเบา ขอบคุณและสวัสดีครับ